I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ คนนี้ใช่เลยเจอร์เก้นคล็อปป์มั่นใจโชต้าจะช่วยยกระดับเกมรุกลิเวอร์พูล ตอบโจทย์แน่นอน ตอบโจทย์เลยนะครับเจอร์เก้นคล็อปป์กุนซือของลิเวอร์พูลเชื่อติโกโชต้า ปีกป้ายแดงเลือดฝอยทองจะทำให้ทีมมีออปชั่นมากขึ้นในเกมรุกรับแฮปปี้สุดๆที่ได้โชต้ามาร่วมทัพ เจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนะครับแสดงความมั่นใจว่าติโกโชต้าปีกคนใหม่ชาวโปรตุเกสที่เพิ่งย้ายมาจากวูลแฮมตันวันเดอร์จะเข้ามาช่วยเพิ่มความหลากหลายให้กับทีมในการเล่นเกมรุก ท่านี้หงส์แดงได้ประกาศคว้าตัวโชต้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการด้วยสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานะครับโดยค่าตัวเบื้องต้นดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสในวัย ยี่สิบสาม ปีอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทและอาจเพิ่มขึ้นตามเงื่อนไขต่างๆไปจนถึง สี่สิบห้า ล้านปอนด์ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท โอ้พระเจ้าถ้วยกล้วยทอดมันมีเหตุผลเยอะแยะเต็มไปหมดเขาคือนักเตะที่จะทำให้เรามีออปชั่นมากมายในการใช้งานเขาเขาเพิ่งอายุ ยี่สิบสาม ปีเองซึ่งยังห่างไกลจากจุดขีดสูงสุดของเขาและยังสามารถพัฒนาได้อีกมากมายไก่กอง เขามีทั้งความเร็วความสามารถในการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมสามารถช่วยเกมรับและสามารถไล่กดดันคู่แข่ง ซึ่งมันจะทำให้เราเป็นทีมที่คาดเดาทางบอลได้ยากมากขึ้นและทำให้เราสามารถเล่นได้หลายระบบเพราะเขาเล่นในแทบจับทั้งสามตำแหน่งในแนวรุกกับระบบ สี่ สาม สาม และถ้าเราเล่นแบบมิดฟิลด์สี่ตัวเขาก็สามารถเล่นเป็นปีกได้ทั้งสองฝั่งซึ่งมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก very good เขาคือหนึ่งในกลุ่มนักเตะชาวโปรตุเกสเจเนอเรชั่นปัจจุบันที่น่าเหลือเชื่อเหลือเกินเป็นกลุ่มนักเตะที่มีความสามารถสูงดังนั้นผมจึงมีความสุขมากๆที่ได้เขามาร่วมทีมและเหนือสิ่งอื่นใดก็คือเขาเป็นคนที่ดีมากผมแฮปปี้จริงๆที่ได้เขามาอยู่ที่นี่ยอดกุนซือชาวเยอรมันวัย ห้าสิบสาม ปีเก่ากับ ลิเวอร์พูล ดอท คอม หลังจากมีย้ายเข้าก็ต้องมีย้ายออกนะครับอย่างเป็นทางการวูล์ฟแฮมป์ตันคว้ากองหลังดาวรุ่งของลิเวอร์พูล ขอให้โชคดีคียานาฮูเฟอร์นะครับอำลาลิเวอร์พูลไปอยู่กับวูล์ฟแฮมป์ตันเรียบร้อยแล้วก่อนที่ดิโก้โชต้าจะย้ายสลับขั้วมาเล่นที่แอนฟิลด์นะฮะ วูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ประกาศยืนยันคว้าตัวคียานาฮูเฟอร์กองหลังดาวรุ่งชาวดัตช์มาจากลิเวอร์พูลคู่แข่งร่วมลีก อย่างเป็นทางการแล้วนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาหลังอยู่กับหงส์แดงเพียงสองปีตั้งแต่ย้ายมาจากอาจักซ์อัมสเตอร์ดัมในปี สองพันสิบแปด ฮูเฟอร์นะครับในวัย สิบแปด ปีนะครับซึ่งเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาและเซนเตอร์แบ็คเซ็นสัญญากับทีมหมาป่าวูล์ฟแฮมป์ตันเป็นระยะเวลา ห้า ปีหรือจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยค่าตัวเบื้องต้น เก้า ล้านปอนด์ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านบาทและอาจขึ้นไปเป็น สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาทตามเงื่อนไขที่ตกลงกันเอาไว้ การย้ายทีมของฮูเวอร์นะครับเกิดขึ้นตามข้อตกลงของทั้งสองสโมสรโดยวูล์ฟแฮมป์ตันจะปล่อยดิโกโจต้าปีกชาวโปรตุเกสมาเล่นกับลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวเบื้องต้น สี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ล้านบาทและก็เซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้วบวกโบนัสตามเงื่อนไขอีก สี่ ล้านปอนด์ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาททีนี้ฮูเวอร์นะครับซึ่งเป็นนักเตะรายใหม่ของวูล์ฟแฮมป์ตันจะได้สวมเสื้อเบอร์สองนะฮะแล้วก็เป็นนักเตะรายที่สี่ที่วูล์ฟแฮมป์ตันดึงมาเสริมทัพในช่วงสมัยนี้ต่อจากฟาบิโอซิวาวาตินโยและเฟอร์นันโดมาร์ชาวนะฮะ ในที่สุดเตโก้เปิดเผยรอเวลาซบลิเวอร์พูลมานานลั่นพร้อมช่วยทีมคว้าทุกแชมป์เตโก้อาคันตรานะครับกองกลางตัวใหม่ของสโมสรลิเวอร์พูลทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดเผยว่าตัวเขารอเวลาที่จะย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์นานมากพอแล้วและพร้อมที่จะคว้าแชมป์ให้กับทีมได้มากที่สุดตามการรายงานจาก ลิเวอร์พูล ดอท คอม มิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบเก้า ปีเซ็นสัญญากับหงส์แดงลิเวอร์พูลเป็นระยะเวลา สี่ ปีพร้อมด้วยค่าเหนื่อยถึง สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์โดยมีค่าตัวอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์และจะเพิ่มขึ้นไปเป็น ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ตามเงื่อนไขซึ่งหลังจากการย้ายทีมเสร็จสิ้นเจ้าตัวก็ได้ให้สัมภาษณ์ทางเว็บไซต์ของสโมสรอย่างเป็นทางการ ผมคิดว่านี่เป็นความรู้สึกที่น่าตื่นเต้นผมเฝ้ารอช่วงเวลานี้มานานแล้วและผมก็ดีใจที่ได้มาอยู่ที่นี่เมื่อเวลาผ่านไปคุณพยายามที่จะเป็นแชมป์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้และเมื่อคุณเป็นแชมป์คุณก็ต้องการมากขึ้นไปอีกผมคิดว่าสโมสรแห่งนี้ได้อธิบายแล้วว่าผมเป็นคนอย่างไรผมต้องการประสบความสำเร็จในทุกๆเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ด้วยการเป็นแชมป์ให้มากที่สุดมันยังมีความรู้สึกเหมือนกับเป็นครอบครัวเดียวกันซึ่งเป็นสิ่งที่ผมต้องการเพราะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสโมสรและผมคิดว่าผมจะได้รับความรู้สึกนี้ผมมีความสุขเช่นเดียวกันกับสโมสรแห่งนี้เช่นเดียวกันผมเชื่อว่าคงไม่มีใครจะตื่นเต้นไปมากกว่าผมไปอีกแล้วผมไม่ใช่แค่การพูดเฉยๆแต่นี่เป็นเรื่องของการลงมือทำด้วยผมจะมอบหัวใจลงไปในสนามเพื่อเพื่อนร่วมทีมสโมสรรวมทั้งแฟนบอลเตโก้กล่าวทิ้งท้าย น่าจะมาฝั่งน้ำเงินอันเชบอกอกหักยังจังเตโก้ไปหงแดง คาร์โลอันเชลตินะครับนายใหญ่ของเอเวอร์ตันบอกว่าเตโก้คันตราอดีตลูกทีมหักอกเขาซะแล้วหลังจากตัวตัวตกลงย้ายไปอยู่กับหงแดงลิเวอร์พูลคู่ปรับร่วมเมือง เตโก้เปิดตัวในฐานะนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการเมื่อวันนี้นะครับท่านี้อันเชเคยร่วมงานกับมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนรายนี้สมัยที่เขาเคยคุมทีมบาเยิร์นมิวนิกเมื่อหลายปีก่อนและรู้ดีว่านักเตะนั้นเก่งกาจเพียงไหนนะครับ เขาหักอกผมอย่างจังเลยนะครับอันเชกล่าวด้วยรอยยิ้มเตโก้เป็นเพื่อนของผมเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเป็นกองกลางที่ยอดเยี่ยมผมโชคดีที่ในอาชีพโค้ชของผมได้ทำงานร่วมกับนักเตะเก่งๆเตโก้ก็เป็นหนึ่งในนั้นสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นกับการเซ็นสัญญาที่เขาย้ายไปสู่ลิเวอร์พูลก็คือการที่ทำให้เขาเป็นเพื่อนบ้านกับผมนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นผมคิดว่าเขาเลือกผิดทีมนะเขาน่าจะเลือกฝั่งทีมสีน้ำเงินเสียมากกว่าไม่ใช่ฝั่งสีแดง แค่นี้มุกตลกนะเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและเป็นเพื่อนของผมเจอร์เก้นคล็อปคงมีความสุขมากกับการได้นักเตะคนนี้ไป การมาของติอาโก อัลคันตารา ค่ำคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลคงรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจไม่น้อยหลังจากการย้ายทีมของติอาโก อัลคันตาราความรู้สึกของแฟนบอลนะครับในไทยต่างก็รู้สึกตื่นเต้นกับการมาของมิดฟิลด์วัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้เพราะดีกรีและผลงานต่างๆที่เจ้าตัวประสบความสำเร็จกับบาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิกมีมากมายเหลือเกินเขาอยู่กับบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนสองสมัยโกปาเดเลหนึ่งสมัยซุปเปอร์โกปาเดเอสปัญญาสองสมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหนึ่งสมัยยูฟ่าซุปเปอร์คัพหนึ่งสมัยสโมสรโลกอีกหนึ่งสมัย ส่วนบาเยิร์นมิวนิกได้แชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันเจ็ดสมัยเดเอฟโพคาวสี่สมัยเดฟเอลซุปเปอร์คัพสามสมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหนึ่งสมัยและสโมสรโลกหนึ่งสมัย ผมอยากจะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายทั้งหมดคว้าถ้วยรางวัลมาครอบครองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ส่วนหนึ่งในบทสัมภาษณ์แรกของติอาโก้กับลิเวอร์พูลซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงความกระหายในชัยชนะความสำเร็จของตัวเขาเองแม้จะกวาดถ้วยรางวัลมาแล้วมากมายก็ตาม สิ่งที่ทำให้ดีลของติอาโก้ดูตื่นเต้นสำหรับตัวผมและแฟนบอลนะครับเช่นเดียวกันนั่นเป็นเพราะช่วงต้นฤดูกาลที่แล้วในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ลิเวอร์พูลไม่ได้ใช้เงินเสริมทัพอะไรมากมายเลยมีเพียงแค่การซื้อเชฟฟานดิเบอร์กองดาวรุ่งจาก พี เอส วี Swells ในราคา หนึ่งจุดสาม ล้านปอนด์เท่านั้นส่วนทาคุมิมินามิโนะก็เข้ามาช่วงตลาดหน้าหนาวอีกทั้งก่อนหน้านั้นนะครับลิเวอร์พูลก็เคยซื้อผู้เล่นเกรด A มาแล้ว นั่นก็คือเวอร์จิล ฟานไดค์ อาริสัน เบเกอร์การซื้อนักเตะบิ๊กเนมสำหรับลิเวอร์พูลไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แต่ขึ้นอยู่กับจังหวะความคุ้มค่าสิ่งแวดล้อมหลายอย่าง ดังนั้นการมาของติอาโก อัลคันตาราก็คือการส่งสัญญาณว่าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจะไม่ยอมเสียแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นอันขาดจะเดินหน้าป้องกันแชมป์ให้ได้รวมถึงจะแก้ตัวจากถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลที่แล้วตอนนี้หงแดงก็ปิดดีลอีกคนหนึ่งที่ได้ตัวมาสดๆร้อนๆก็คือเดโกโจต้าจากวูล์ฟแฮมป์ตัน คลาสบอลของติโก้จะช่วยยกระดับแดนกลางของหงแดงให้ดีขึ้นกว่าเดิมเพิ่มมิติการเล่นให้มากมายขึ้นอยู่กับว่าเขาจะปรับตัวเข้ากับฟุตบอลอังกฤษได้หรือไม่หากไปที่สวยหงแดงตัวนี้จะบินสูงกว่าเดิม หากล้มเหลวแฟนบอลก็คงจะผิดหวังไม่น้อยส่วนแผนการเล่นลิเวอร์พูลจะจัดอย่างไรเมื่อมีติโก้คันตราเป็นเรื่องที่คาดเดาได้ยากขึ้นอยู่กับเจอร์เก้นคล็อปเท่านั้นเพราะขนาดการซื้อติโก้ยังเซอร์ไพรส์ขนาดนี้ตอนแรกเหมือนจะเงียบๆอยู่นะครับกับเปลี่ยนขึ้นมาแผนการเล่นก็คงต้องมีอะไรให้แฟนบอลได้เซอร์ไพรส์กันอีกแน่นอนในฤดูกาลนี้นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับก็เปิดตัวเดโกโชต้ายังเป็นทางการนะครับก็จะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลของพวกเรานะฮะโดยเซ็นสัญญากัน ห้า ปีนะครับส่วนติโก้ก็ได้มาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับโอ้ยสุขใจจริงๆนะฮะกินเข่าก็แสบกินเข่ากินเอียงก็แสบครับพ่อแม่พี่น้อง ชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์นะฮะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
To run on into and disappear. I won't Lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.